สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ NathanHackerTV นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีกันอีกรอบนะครับ เป็น part ที่สองครับ ใครยังไม่ได้ดู part แรกก็ไปดูกันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไป วันนี้จะมีอะไรไปดูกัน รอนานจังเบย สักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะ ในนี้บางอันก็ไม่ใช่เกมนะ อืม เกมไม่ได้เยอะหรอก มีอยู่นิดเดียว อะไรอะ ปิดก่อน เฮ้ย นึกว่าปิดอะไร เข้าใหม่ เอ้ยปิดเกม ไม่ เออปิดเกม คลิปนี้อาจจะมีการเผานิดหน่อย ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เสียไปกี่นาทีเนี่ย เอ้ย เสียไปตั้ง ยี่สิบกว่าวิแล้ว ได้สามสิบกว่าวินะครับ อืม อืมช่วงนี้ก็ มีโปรเจกต์ยันเดเละนะครับผม ผมยืนยันเลยว่าจะต้องมี ภาคสองแน่นอนครับ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญด่าเชิญอะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมกันเลยนะครับ ผมรับได้หมดแหละครับ ก็ขอแค่อย่าด่าแรงแล้วกันนะ ด่าแรงไปก็ไม่ดี นะครับ นะครับ นะนะครับผม ก็นะครับ ก็ด่าอย่าด่าแรงนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ด่าแรงมันจะ เจ็บนิดนึง แต่ แต่ว่า อันก็ เราจับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้การนางฟ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเพชรนะครับ หาได้ละ ชวนก่อน ชวนคุณเบิร์ตแป๊บนึง เบิร์ตคุงเร็วๆสิเบิร์ต เบิร์ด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  อะไรเนี่ย ถ้าถึงไม่ มา ถ้าถึง สิบบ่ายทุ่มจะไม่ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ เขาคุยเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ สามทุ่มไม่ถ่ายแกโอ้ย สักครู่นะครับ อืมเป็นเพื่อนผมเองนะครับ กลุ่มนี้ก็ วุ ชุบ โอเค ทันน่าน่าจะเห็น เลยครับบอกเพื่อนละครับไม่ใช่ของเพื่อนครับเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งครับ โอเคนะครับ กดชวนใหม่ครับ ไม่มีใครออนเลยเหรอนอกจากคุณเบิร์ดคนเดียว มามาอะไรล่ะมานี่มา มามาอะไรมานี่ดิ แป๊บนึงครับ มา ห้อง เอ้ย ห้องเรา ดิ อุ้ย มาห้องเราดิ แล้วก็เล่นต่อ เออเออเออ ชวนไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรตอบ สวัสดีครับ ทุยไม่ใช่แล้วครับ การเล่นหลอกระหว่างข้ามเวลา อืมที่คุณเบิร์ดเขาไม่ยอมมาสักที โอเค มาแล้วนะฮะ เอิ่มเอ้ย เจ็บ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมจะทำการรีวิวห้อง ไม่ใช่ห้องบ้านบ้านแล้วก็ฐานะของผม อืม ห้องเท่าไหร่จะรีวิวห้องเป็นเป็นห้องแล้วกันนะ เฮ้ย
เริ่มเกม
คนอะไรชื่อเหมือนกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อืม บรรดาสมรภูมิรบนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋า
ก็นะครับก็ต้อง
ตาฉันแล้ว
ก็ต้องขอกลับสวัสดีกันด้วยเอ้ยไม่ใช่
Double สิบ
ก็ต้องขอเริ่มเกมเลยนะบัดนาว
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว สถานีอวกาศเกี่ยวอะไรกับ
เก้า
สมรภูมิรบครับ ไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ย คุณเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ คนเนี้ยฮะ ชื่อกวน
Double สิบ
กวนตีดนะครับ คนนี้ก็ชื่อกวนตีดนะครับ ทำไมเขาถึง
เจ๋งอ่ะ
เหมือนกันเลยฮะ แต่แค่ของไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะฮะ วัด
เก้า
เอาอีกแล้ว
เย้
ใจร้าย
Double สิบสอง
เงินหมดแล้วเหรอ ดีจังเลย ตีมัน
สิบ
เออเออเดี๋ยว <laughs> ยอม เออ เออคงไม่มีผมหรอกเนาะ
Double สี่
ว่าแล้วเชียว
เจ็ด
อือหือ เพื่อนเรานี่โหดจังเลยนะด่านนี้เนี่ย
Double หก
ด่านนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นนะครับ ก็
สิบเอ็ด
โอ้ก็อดอีกแล้วนะครับกับยานเดเระนะ
ตาฉันแล้ว เก้า
โดนเราบ้าง หน่อยแน่แกมึงอาจทำเราเหรอโดนเอาคืนซะบ้างนี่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 เอาไปสี่ร้อย เยอะนะฮะแต่ว่าผมสี่ร้อยนี่เยอะแล้วนะ
สิบ
เฮ้ย
Double หก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่นแหละซื้อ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  เออทำดีมาก
Double สิบสอง
ไปเลย
เสี่ยงดวง
อะไรเอ่ย เดี๋ยว double นะ
เก้า
โอเคไปต่อเลยจ้า
เสี่ยงดวง
วางระเบิดอีกแล้ว
ห้า
เนี่ยผมว่าสองคนเนี้ย
ตาฉันแล้ว
ไม่ใช่น่าจะเป็นคนเดียวกัน เนี่ยคนที่ชื่อกวนตีดกับกวนตีดอีกคนนึงนะครับ
แปด
ผมว่าน่าจะ ผมว่าน่าจะไอ้นี่เหมือนกันน่าจะเป็นคนเดียวกันเล่นโทรศัพท์สองเครื่องนะครับ คุณผู้ชมลองคิดดูดีๆแล้วกันนะ
เจ็ด
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ายังไงไปคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ อ้าว ผมโดนโจมตีเออ ไม่เป็นไรลดไปแค่ ลดไปแค่ห้าร้อย
Double สิบสอง
ลดไปแค่ห้าร้อยผมไม่กลัวแล้วนะฮะ ยังมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
เจ็ด
อืมผมว่าสีฟ้าอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้นะครับ ก็คิดในแง่ลบไปก่อนเผื่อจะโชคดีในภายหลังมั้ง
สิบ ตาฉันแล้ว
โอเคครับไปกันเลยไปต่อไปต่อไปต่อ
double สิบสอง
มาปาระเบิด เอาไปกิน
ตาฉันแล้ว สี่
ยิง ยิงมันเลยลูกพ่อ ยิงมัน เอาไปกิน <laughs> แกต้องตาย เออเร็วจังเลย
Double สิบสอง
เอ็ม อย่าอย่ามาทางนี้นะอย่า ไม่
สิบ
<laughs> ผมโดนจนได้นะครับ
เสี่ยงดวง
อย่านะ อย่าทำผมเลยอย่า โอ้แต่ยังเชื่อแต่ก็เทียมผมนะ โอเค
สี่ เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เจ็ด
โอ้โห ก็ยังชั่วหน่อย
ตาฉันแล้ว
เอาละ
สิบ
แล้วทำไมมันไม่เพิ่มนิทานผมอ่ะ
เจ็ด
อืม เมืองเราไม่ค่อยจะมีเลยฮะ
ห้า
โอ้ไม่นะ โอ้โอเค โอ้ไม่นะ
Double สิบสอง
โอ้ไม่นะ อันนี้ของแท้โอ้ไม่นะ
เย้
โดนอีกแล้วเหรอ
ตาฉันแล้ว เก้า
โอ้โห ดูผมตกสิครับคุณผู้ชม
ใช้การป้องกันไหม
หนึ่งเอ็มไม่กลัวเลย ใช่ปะ
ไม่นะ
แค่หนึ่งเอ็มไม่กลัวอยู่แล้ว มีระเบิดอยู่สองลูกก็เออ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  คนไหนวะ คนนี้
สี่
เดี๋ยว เฮ้ย เร็วไปเปล่า
สิบ
อืมว่าเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแพ้แล้ว แพ้จนได้เร็วเหลือเกิน
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
แพ้
สวัสดีค่ะ
แพ้จนได้ หยุดท้ายผมก็แพ้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม อืม อืม
สวัสดีค่ะ
อืม ก็จบไปแล้วนะครับกับ เกมเศรษฐีภาคที่สองครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย